แล้วครูก็บอกว่า ถ้าเธออยากได้คำตอบ แล้วก็อยากได้มีงานส่งก็ให้ไปคิดค้นเอง แล้วจะจะคิดค้นที่ไหน ก็คิดค้นจากสภาพรอบๆตัวเรา สภาพแวดล้อม แม้แต่ชุมชน บ้าน เพื่อนบ้าน วัด หรือว่า โรงพยาบาล นั่นคือแหล่งความรู้ แหล่ง ข้อมูลที่เราจะสามารถทำมาทำให้ ความรู้ที่เรามีอยู่เป็นการสั่งสมเพิ่มเติมไปได้ การจะหาความรู้หรือว่า ความเข้าใจในบางเรื่องนะคะ จากการที่เราเป็นแค่ผู้ฟังผู้รับเพียงอย่างเดียว โดยที่เราไม่พยายามพัฒนาสมองในการคิดของตัวเราเองบ้าง เราไปหาจากที่อื่น มันก็คงเป็นทำให้การ เรียนการสอนการเรียนของเราเนี่ยเปลี่ยนไปคือการเรียนความรู้ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียนต่อไปแล้ว พอเราได้มีโอกาสมาทำ Mind Mapping ใช่ไหมคะ Mind Mapping คือเราคิดเองเราทำเองเราใช้ความรู้ของเราเอง เมื่อเราทำมันออกมาแบบถ้าเราเป็นเส้นสายอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีสีสัน เออ ไม่มีการทำให้มันดูเด่นดูสะดุดตาขึ้นมาบ้างมันก็ มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกว่า Mind Mapping แล้ว Mind Mapping แล้วมันไม่มันจะจำเจพวกเราก็เลยใช้สี รู้สึกดีนะคะได้ใช้สี เวลานั่งทำ ใครที่คาดว่าทุกคนคงชอบนะคะในการเกี่ยวกับศิลปะการมีจินตนาการค่ะดิฉันก็คนหนึ่งคือดิฉันมีความรู้สึกว่าเวลาดิฉันได้อยู่กับการวาดรูปการระบายสีมันทำให้ เวลานั้นสมองของดิฉันปลอดโปร่งดิฉันมีความคิดสร้างสรรค์ดิฉันมีจินตนาการดิฉัน มีความสุขกับการที่ดิฉันได้นั่งทำในสิ่งที่ดิฉันชอบ พอดิฉันมีความสุขเชื่อไหมคะว่า ในเมื่อของสมองของฉันรู้สึกมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความคิดสร้างสรรค์ผุดขึ้นมาในสมองของดิฉันอีกครั้งหนึ่งทำให้ดิฉันมีความคิดที่กว้างและคิดลึกและดิฉันมีการคิดอย่างเป็นระบบระเบียบแบบแผนเพราะการ Mind Mapping คือแผนที่ความคิดและความคิดของดิฉันเอง เมื่อดิฉันคิดไปแล้วคงคงไม่มีใครมา อาจารย์ที่สอนคงไม่บอกว่าความคิดของดิฉันผิดเพราะว่าความคิดของดิฉัน Mind Mapping ก็คือแผนที่ความคิดความคิดของดิฉันความคิดของความรู้สึกของดิฉันที่ออกไปใน Mind Mapping มันจะออกมาในแนวความคิดอิสระ แล้ว พอดิฉันนะคะได้ทำฉันรู้สึกดีและคิดว่ามันเป็นการพัฒนาตัวดิฉันอีกอีกคนหนึ่งแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา